สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
ไฟดับทั้ง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้มีบทเรียนมากมายหลายเรื่องครับ เป็นครั้งแรกที่มีไฟดับขนาดกว้างขวาง ไม่เคยปรากฏมาก่อน บทเรียนแรกก็คือว่าเราไม่มีแผนสำรองฉุกเฉินในกรณีเช่นนี้เลย เพราะเกิดยาวนานกว่าหลายชั่วโมงใน สิบสี่ จังหวัด โดยเฉพาะจังหวัดที่มีประเด็นเรื่องความมั่นคง เช่น สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ และจังหวัดเศรษฐกิจสำคัญไม่ว่าจะเป็นภูเก็ต สงขลา ซึ่งก็แปลว่าถ้าหากกรณีเช่นนี้เกิดขึ้นอีก ก็เท่ากับว่าแผนสำรองไม่มีมากมายหรือมีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะป้องกันเหตุเช่นนี้ได้ แน่นอนครับว่าปัญหาเทคนิคย่อมเกิดขึ้นได้ และโชคดีว่าไม่มีใครฉวยโอกาสก่อเหตุร้ายในช่วงไฟดับด้วย แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่า เรารู้มานานแล้วครับว่าการผลิตไฟฟ้าเฉพาะในภาคใต้ไม่เพียงพอสำหรับภาคใต้ ต้องเอามาจากส่วนกลาง ซึ่งก็แน่นอนครับว่าเกิดคำถามมากมายว่าทำไมปัญหานี้จึงไม่ได้รับการป้องกันเอาไว้ตั้งแต่ต้น จะบอกว่าเป็นความผิดของรัฐบาลใดก็คงไม่ได้ รัฐบาลนี้ก็คงไม่ใช่ต้นตอของปัญหา รัฐบาลก่อนๆก็คงจะมีแผนแต่ว่าไม่มีใครคาดการณ์ว่าเรื่องเช่นนี้จะเกิดขึ้นได้ และเมื่อเป็นเช่นนี้ก็เท่ากับตอกย้ำครับว่าสิ่งที่คาดไม่ถึงจะต้องป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีกเป็นอันขาด ไม่ว่าจะเป็นแผนของการสร้างโรงไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นแผนสำรองด้านอื่นๆ ไปจนถึงแผนการใช้ไฟฟ้าตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทาง เพราะว่าเหตุการณ์เช่นนี้ต้องไม่เกิดขึ้นอีกครับ ถึงแม้จะอ้างว่าในต่างประเทศก็มีลักษณะ black out หรือ brown out แต่ประเทศไทยเราผ่านจุดนั้นมาหลายปีแล้วครับ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีแผนป้องกันและแผนตั้งรับภาวะฉุกเฉินอย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าที่เราเห็นเมื่อคืนวันที่ผ่านมาครับ
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม